อ่าสวัสดีครับกับช่องช่าง DIY นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาตอบนะครับว่า ทำไมไฟเบรกถึงค้างนะครับ ที่คอมเมนต์ถามเข้ามานะครับ ว่าทำไมไฟเบรกรถเรามาถึงค้างนะครับ อ่าไปดูกันเลย เบรกหน้านะครับผม มันจะมีสวิตช์นะครับผมที่เขาเรียกว่าสต็อปเบรกนะครับผม เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับสต็อปเบรกของเรา ถ้าเป็นรถออโต้นะครับมันจะมีทั้งซ้ายขวาเลย ทั้งซ้ายขวาแต่ถ้าเป็นรถเกียร์ส่วนใหญ่ก็จะมี ข้างขวาคือเบรกหน้านะครับผมแล้วก็อยู่ที่เท้าก็คือเบรกหลังนะครับ การทำงานก็คือเนี่ย เวลาเรากำเบรกนะครับผม สวิตช์มันสวิตช์มันก็จะเด้งออกนะครับผมอย่างนี้ทำให้ไฟหน้าไอ้ไฟเบรกเราติดได้ พอเราปล่อย ปั๊บมันก็จะกดเข้าไปนะครับผมอันนี้ก็คือจะตัดวงจร ตัดไฟออกนะครับ คือที่มันเสียก็คือ มันอาจจะเป็นที่ตัวนี้นะครับผม ตัวเนี้ย ตรงข้างในนี้มันอาจจะสึกหรือมันอาจจะเป็นมันจะค้างข้างใน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ มือเบรกเราครับมันไม่กดสวิตช์นะครับผมอันนี้ต้องดูเอานะ ว่ามันค้างได้ยังไง นะครับมันต้องกดอย่างนี้นะครับผมแต่ถ้ามันกดปกติแล้วยังค้างอยู่ ก็มีสิทธิ์ที่เป็นอยู่ที่ตัว ตัวข้างหลังนี้ก็ได้นะครับผม อันนี้คือสต็อปเบรกหลังนะครับ ที่เท้าเราเวลาเหยียบปุ๊บมันก็จะดึงสวิตช์นี้ลง นะครับที่ทำให้ติด อย่างแรกเราต้องดูก่อนว่ามัน ตัวไหนมันค้างตัวไหนมันเสียนะครับผมเบรกหน้าหรือเบรกหลัง ก็คือเราก็ ใช้ดันเข้ามามาจากตัวนี้อาจจะค้างก็ได้หรือให้แน่ให้แน่ให้ให้ชัวร์เลยก็คือมีสายไฟอยู่นะครับดึงสายออกดูซิว่าไฟเบรกเรามันดับไหม ถ้ายังติดอยู่ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ อ่าเช่นตัวเนี้ย อ่าเนี่ยครับผมได้ถอดน็อตออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสต็อปเบรกหน้าของเรา ส่วนใหญ่ที่ว่าที่ทำที่ไฟเบรกค้างส่วนใหญ่ที่ผมเจอบ่อยนะครับ มันก็เป็นได้ทั้งสองอย่างนะครับ ทางข้างล่างทางข้างบนเบรกขากับเบรกมือเป็นได้หมดนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เจอพังอ่ะที่เจอเสียส่วนใหญ่จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นเบรกมือนี่แหละที่เขาเรียกว่าสต็อปเบรกนะครับในถอดน็อตแล้วเดี๋ยวดึงออกมาให้ดูนะนี่ ลักษณะก็จะเป็น แบบนี้นะ นะครับ เวลาเราปล่อยเบรกใช่ไหมครับมันก็จะกดปั๊บอย่างเงี้ย เวลาเรากำเบรกปุ๊บตัวนี้ก็จะออกมานะครับ ตัวนี้ก็มีสิทธิ์เสียได้ แต่ตอนแรกเราก็ต้องเช็คดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไร ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือถ้ามันค้างอ่ะ มันจะ เวลาเราปล่อยเบรกใช่ไหมมันต้องกดไว้อย่างเงี้ยมันไม่กดเนี่ยครับ มือเบรกของเราเนี่ยบางครั้งมันก็ค้างนะครับ ผมบางครั้งมือเบรกมันก็สึกเงี้ยทำให้มันกดตัวเนี้ย กดไม่สนิทไงครับทำให้มันค้างนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะเจอที่มันเสียส่วนใหญ่เป็นเบรกเบรกเบรกบนมากกว่านะครับ ที่ถามเข้ามานะครับว่า แก้ไขยังไงครับ ไฟเบรกค้างก็มาอธิบายก็น่าจะเข้าใจนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ